สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ชาวเน็ตด่ายับ เทือก น้ำตาแตกคาจอ ขอนับถือห้ากปปส.ปลอบใจชาวนกหวีด พวกเขาจะกลับมา สุเทพน้ำตาแตกคาจอ ขอนับถือห้าแกนนำกปปส.เสียสละเพื่อชาติ ไม่ทิ้งอุดมการณ์ แม้ถูกตัดสิทธิทางการเมือง เชื่อหลายคนจะกลับมาเมื่อประเทศมีปัญหาเฟซบุ๊กสุเทพเทือกสุบรรณ ของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชน เพื่อการปฏิรูปประเทศไทย มปท.ได้เผยแพร่รายการ คุยกับลุง อี พี สิบ โดยนายสุเทพได้กล่าวในรายการตอนหนึ่งว่า เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมามีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นในบ้านเมือง ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยว่าแกนนำกปปส.ห้าคน สิ้นสภาพการเป็นสส ผลที่ตามมาคือจะต้องมีการเลือกตั้งซ่อมพื้นที่เขตหนึ่งจังหวัดชุมพรและเขตหกจังหวัดสงขลาที่ตอนนี้พรรคการเมืองทั้งหลายคึกคักมาก มีการประกาศชื่อคนที่จะลงสมัครเป็นสสภาคใต้ เรื่องที่เกิดขึ้นคราวนี้นอกจากนายชุมพลและนายถาวรจะต้องพ้นจากการเป็นสสแล้ว ยังมีสสอีกสามคนที่ต้องพ้นตำแหน่งไปด้วย คือ หนึ่ง นายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์ สอง นายอิสระสมชัย สองคนนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อ เมื่อสิ้นสภาพการเป็นสสตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ประธานสภาก็จะประกาศชื่อสสบัญชีรายชื่อของพรรคนั้นในลำดับถัดไปขึ้นมาเป็นสสแทน สาม นายณัฏฐพล ทีปสุวรรณ หลังจากที่ถูกคุมขังในคุก สามวันสองคืน เมื่อออกมาก็ได้ประกาศลาออกจากการเป็นสสนายสุเทพกล่าวต่อว่ากรณีที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากการชุมนุมครั้งใหญ่ของมวลมหาประชาชนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่พร้อมใจลุกขึ้นมาเดินขบวนต่อต้านร่างพรบนิรโทษกรรมที่มีเจตนาจะล้างความผิดให้กับนักโทษที่ถูกศาลพิพากษาว่าทุจริตคอร์รัปชันลงโทษจำคุกแล้วหนีคำพิพากษาไปอยู่ต่างประเทศรวมทั้งต้องการล้างความผิดให้บรรดาสมุนบริวารนักโทษเหล่านั้นที่ได้ออกมาก่อเหตุร้ายในบ้านเมืองเผาบ้านเผาเมืองฆ่าประชาชนฆ่าตำรวจฆ่าทหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายสุเทพกล่าวต่อว่าการชุมนุมคราวนี้นอกจากต่อต้านคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมแล้วผู้ชุมนุมยังได้แสดงออกทางการเมืองว่าไม่ไว้วางใจการบริหารราชการแผ่นดินของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลในขณะนั้นซึ่งกระทำการทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะโครงการรับจำนำข้าวที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายไป เจ็ดถึงแปด แสนล้านบาท รวมทั้งการใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่เป็นธรรมที่มีการแต่งตั้งโยกย้ายเพื่อให้ญาติพี่น้องตัวเองได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นผบ.ตร.การชุมนุมเดินขบวนในคราวนั้นมีพี่น้องประชาชนลุกขึ้นมาร่วมต่อสู้มากมายทุกภาคของประเทศนับแสนนับล้านคนและสสทั้งห้าคนเป็นแกนนำที่สำคัญในการชุมนุมครั้งนั้นนายสุเทพกล่าวต่ออีกว่าตลอดช่วงการชุมนุมของกปปส สองร้อยสี่ วันผู้ชุมนุมกปปส ยึดมั่นในหลักการชุมนุมโดยสงบสันติอหิงสาปราศจากอาวุธไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายแต่ก็มีผู้ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าเราเป็นกบฏหลายครั้งหลายหนศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าการชุมนุมของกปปส.เป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญหลังการชุมนุมบรรดาแกนนำและผู้ร่วมชุมนุมหลายสิบคนถูกดำเนินคดีข้อหากบฏเป็นผู้ก่อการร้ายอั้งยี่ซ่องโจรบุกรุกสถานที่ราชการขัดขวางการเลือกตั้งและข้อหาอื่นๆสู้คดียาวนานเป็นปีๆในที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาศาลยกฟ้อง สิบสอง คนที่ไม่ได้มีบทบาทสำคัญมากนักแค่เป็นผู้ไปร่วมชุมนุมอีกจำนวนหนึ่งถูกพิพากษาลงโทษหนึ่งปีบ้างหนึ่งปีหกเดือนบ้าง สองปีบ้าง คนเหล่านี้โชคดีศาลให้โอกาสพิพากษาให้รอการลงโทษสองปีแต่มีจำนวนหนึ่งโชคไม่ดีศาลลงโทษสถานหนักอย่างตนจำเลยที่หนึ่งโดนไปห้าปีนายชุมพลเก้าปียี่สิบสี่เดือนนายพุทธิพงษ์เจ็ดปีนายอิสระเจ็ดปีสิบหกเดือนนายถาวรห้าปีนายณัฐพลหกปีสิบหกเดือนเรือตรีแซมดินสี่ปีสิบหกเดือนหลวงปู่พุทธอิสระสี่ปีแปดเดือนนายสุเทพกล่าวต่อว่าการที่ถูกนำตัวไปคุมขังสามวันสองคืนการที่ถูกนำตัวไปคุมขังในวันนั้นทำให้นายณัฐพลนายพุทธิพงษ์และนายถาวรต้องพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีการถูกคุมขังในระหว่างการรอประกันตัวจึงได้กลายมาเป็นประเด็นที่กกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพ้นสมาชิกภาพการเป็นสสไปหรือไม่นี่คือเหตุที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดว่าทั้งห้าคนสิ้นสภาพการเป็นสสนายชุมพลได้กลับชุมพรได้รับการต้อนรับที่ดีจากชาวชุมพรวันนี้นายชุมพลยังทำหน้าที่เหมือนกับเป็นสสออกไปช่วยเหลือประชาชนชาวชุมพรที่ถูกน้ำท่วมร่วมกับนายสุพลพี่ชายที่เป็นสส นายสุเทพกล่าวว่าพี่น้องที่เคารพเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่เคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่มากับพวกเรานอนกลางดินกินกลางถนนมาด้วยกันเจอร้อนเจอหนาวเจอความทุกข์ยากเจอระเบิดเจอกระสุนปืนเสี่ยงชีวิตมาด้วยกันวันนี้กระจัดกระจายแต่เชื่อมั่นว่าคนเหล่านี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอุดมการณ์ยังแน่วแน่เหมือนพี่น้องวันไหนที่ประเทศชาติมีปัญหาเชื่อว่าเขาจะกลับมาเขาจะมายืนเคียงข้างพี่น้องมวลมหาประชาชนสู้เพื่อชาติสู้เพื่อแผ่นดินอีกต่อไปคนเหล่านี้ไม่มีวันท้อถอยไม่มีวันที่จะสูญเสียกำลังใจตนในฐานะที่เป็นผู้นำการต่อสู้ของกปปส.ทำได้ในวันนี้เพียงพูดถึงเขาด้วยความนับถือจำจารึกสิ่งที่เขาได้เสียสละเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินโชคดีเพื่อน ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความเห็นมากมายอาทิพอพอพอแค่นี้ก็ยับเยินหมดละประเทศชาติพวกเขาจะกลับมาเพราะเงินที่รับบริจาคจะหมดแล้ว คุณแม่ขอร้องอยู่ตรงนั้นดีแล้วอย่ากลับมาอีก สารตั้งต้นความแตกแยกและความจุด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 ของประเทศถ้าห้ากปปส.กลับมาบ้านเมืองก็ดิ่งลงเหวอีกไปอยู่ที่ชอบที่ชอบเถอะอย่ามาอีกเลย ออกมาให้เขาด่าแท้ๆไอ้เทือกเอ้ย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ